From the blue corner, Ryuya Okuwaki!
เปิดตัวมาก่อนสำหรับนักสู้จากแดนซามูไรครับ ริวยะ โอคุวากิ
อายุ 24 ปีครับ สูง 163 เซนติเมตร 114.6 ปอนด์ครับ นี่คือ นักชกจาก ญี่ปุ่นครับ
ก็เกิดที่เมืองโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่นนะครับเริ่มชกมวยตั้งแต่อายุ 10 ขวบเพราะว่าพี่ชายของเขาครับ เริ่มเล่นกีฬาต่อสู้ตั้งแต่อายุ 6 ขวบนะครับ จากนั้นก็มาเล่นฟุตบอลครับและก็มาฝึกฝนมวยไทยนี่แหละครับคว้าเข็มขัดมาแล้ว 9 เส้นที่ญี่ปุ่น เป็นแชมป์โลกมวยไทย 3 สมัยครับ แล้วก็ที่สำคัญครับเขาเป็นแชมป์รุ่นมินิมัมเวทของสนามมวยเวทีราชดำเนินด้วย และเป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับ รุ่นฟลายเวท นักมวยในดวงใจของเขาก็คือพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
ก็เคยเป็นลูกศิษย์ของปกรณ์
ถูกต้องครับ
พีเคแสนชัยครับ
เห็นแวบๆด้านหลังก็คือขุนดงทอธวัชชัยครับนักชกจากบ้านท่าไห
ครับ
อำเภอเคืองในจังหวัดอุบลครับไปเป็นครูมวยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
ก็ชุดนี้ก็จะมีพวก นาดากะ
นาดากะริวยะชิมอนนะครับ
ชิมอน
เก่งๆทั้งนั้นเลย
ครับ
และก็ทุกคนเนี่ยมาคว้าแชมป์ สถาบันหลักที่เมืองไทยมาแล้วทั้งหมดด้วย
ดูครับครั้งแรกของเขาครับ จะเปิดตัวได้ ยอดเยี่ยมขนาดไหนครับ ที่ผ่านมานี่ก็แฟนมวยคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีครับเพราะว่ามาชกในประเทศไทย หลายปีแล้วเหมือนกัน
ก็เหมือนหน้าปากซอยครับบินจากโยโกฮาม่ามาที่ประเทศไทยครับบินตรงมาแข่งขัน ถามว่าทุกครั้งในการเดินทางมาแข่งขันเนี่ยเขาไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมทีมงานมาพร้อมกองเชียร์ครับคือค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ย ไปหักลบกับค่าตัว ไม่มีทางได้แน่นอนนะครับแต่ว่าทุกอย่างคือการลงทุนนะครับ
ใช่
และเขาเชื่อว่ามวยไทยของเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างอาชีพที่มั่นคงของเขาได้ เขาเดินทางมาเสริมแคลเซียมสร้างกระดูกมาแข่งขันครับแล้วก็สร้างชื่อที่นี่แหละครับ วันนี้เขามีโอกาสได้ขึ้นชกในวันลุมพินีครับ
From the red corner, เหนือเพชร
ริวยะเดินทางมาจากญี่ปุ่นแดนอาทิตย์อุทัยครับส่วนคนนี้ลงจากเขามาล่าฝัน
ใช่ครับนี่คือคนเหนือดวงครับเหนือเพชร กีล่าสปอร์ตนะครับอายุ 27 ปีสูง 160 เซนติเมตร 114.6 ปอนด์ครับ เป็นนักชกจากซบเมยแม่ฮ่องสอน
ฉายาคนเหนือดวงนี่ก็ได้จากการขึ้นแข่งขันในมวยไทยเจ็ดสีครับแล้วก็ คุณชัยทัศน์สารทานหรือว่าเปียกปลาจีนครับเป็นคนตั้งฉายานี้และก็คนได้พูดติดปากครับ
ใช่ครับเพราะว่า
ว่าฉายาของเขาก็คือคนเหนือดวงครับ
เขามักจะพลิกสถานการณ์จากเป็นรองแล้วก็กลับมาชนะน็อกหลายต่อหลายไฟต์นะครับเมื่อครั้งยังชกในรายการ มวยไทยเจ็ดสีนะครับเมื่อหลายปีก่อน
ก็ถือว่าเป็นรายการสร้างชื่อเลยนะครับ สำหรับทางด้านของเหนือเพชรกีฬาสปอร์ต และนอกจากนั้นนะครับเขาก็เรียนโรงเรียนนายสิบทหารบกไปด้วยชกมวยไปด้วยวางแผนชีวิตไปด้วยนะครับปัจจุบันนี้ก็รับราชการทหารอยู่ครับที่ค่ายพ่อขุนผาเมือง ที่กองทัพภาคที่3จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เอาไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนกันดีกว่านะครับถือว่าเป็นเมืองในหมอกเมืองในฝันเมืองที่อยู่ท่ามกลางอ้อมกอดของธรรมชาติที่น่าท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งนะครับ หมอก3ฤดูกองมูเสียดฟ้าป่าเขียวขจีผู้คนดีประเพณีงามลือนามถิ่นบัวตองครับ
ก็เคยมาชกวันลุมพินีแล้ว2ครั้งครับแพ้ให้กับขุนศึกสรยพันธ์แล้วก็ แพ้ให้กับชาติพิชิตสสป้ายแปดริ้วนะครับ ยังไม่สามารถเอาชนะคู่ชกได้ครับไฟนี้ ก็ถือว่ามาด้วยความ มุ่งมั่นตั้งใจแล้วครับอยากจะแจ้งเกิดในวันลุมพินีและก็หวังที่จะคว้าโบนัสด้วย
กลับมาภาคนี้นี่ล่าสุดนี่ชนะในกติกา5ยกมานะครับก็ได้อัดฉีดไปร่วมแสนนะครับสำหรับ เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตคนนี้
Next, we have 3 3-minute rounds of atomweight
ชนะราชัน
ครับ
สสมนึกที่เวทีมวยอ้อมน้อยนะครับ
Muay Thai. Introducing first, fighting out of the blue corner, he is a three-time Muay Thai world champion, training out of AY Sports Gym with a fight record of 36 wins and 7 losses, an 84% win rate. Representing Japan, Ryoya Okuwaki! And introducing his opponent, fighting out of the red corner, training out of Gila Sport with a fight record of 51 wins and 19 losses, a 73% win rate. Representing Thailand, Nuapet!
เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตครับลูกศิษย์ของพ่อเลี้ยงคำจันทร์ซาวคำเขตจากกีฬาสปอร์ตนะครับนักชกกะเหรี่ยงปะปะกยอ ลงจากเขามาล่าฝันนะครับ
มีน้ำใจนักกีฬานะ
ฝันต่อไปของเขานะครับ
ไม่ซ้ำไม่ฟาว You be fair, you not foul.
ปัจจุบันนี้ก็มีภรรยาชื่อน้องไอซ์นะครับมีลูกหนึ่งคนนะครับฝันต่อไปของเขาก็คือ
Okay, touch your glove.
คว้าโบนัสจากวันลุมพินีครับเพื่อนำไปเปิดร้านสะดวกซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเขานะครับ แล้วก็คุณแม่นี้ไม่ยอมลงจากดอยด้วยนะครับ
รูปร่างก็ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับเพราะปกติเหนือเพชรแกแบบนี้ทุกไฟต์อยู่แล้วครับ แต่ว่า มีพลังกำปั้นครับที่ หวังผลได้เลยครับดูว่าวันนี้จะกด ริวยะ ได้หรือเปล่า
โดนจิ้มซ้ายมาก่อนนะครับแต่ว่าเหนือเพชรเตะซ้ายหน้าคืนครับ เตะขาครับริวยะฮุกซ้ายครับขู่ได้เลยนะครับกับบ้านของเหนือเพชรเนี่ยครับ และเชื่อว่าถ้าเกิดริวยะโดนก็ตัวใครตัวมันเหมือนกันนะครับริวยะโอคุวากินะครับ เดินเข้าหาครับโอคุวากิเตะขวาไม่โดนครับเหนือเพชรแหม 1-2 ครับกำปั้นนะครับ
นะครับผวากอดเลยครับ ก็ไม่อยากจะอยู่ระยะหมัดนะครับ ทางด้านริวยะโอคุวากิ รู้ว่าเหนือเพชรนี่หมัดหนักครับ ขยับเข้าไป
ก็รู้ อาวุธของคู่ต่อสู้เป็นอย่างดีครับเนี่ยครับเบี่ยงไปเบี่ยงมาโบ๊ะบะนี่หงายท้องปางงางครับเป็นไปได้ครับ ออกแข้งซ้ายหน้าครับเหนือเพชร โอคุวากิเตะขาครับหมัด 1-2 ของเหนือเพชรครับจะเทจะเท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  ติดเชือกพอดีครับ
ก็ยังไม่โดนจุดโฟกัสนะครับหมัดของเหนือเพชร เหวี่ยงไปเหวี่ยงมายัง ไม่โดนครับเอาละครับหมัดนี้โดนไหมครับ นี่ฮะผวากอดเอาไว้เลยครับ <laughs> โอ้โหแค่ง้างนี่ก็ได้เสียวแล้วครับหมัดของเหนือเพชร เอาละครับประมาทไม่ได้เหมือนกันครับโอคุวากิ
เนี่ยครับเดินเข้าไปครับรู้ว่าคู่ชกกำปั้นหนักก็ทำให้เกรงๆไปครับโอคุวากิเตะขาครับโอคุวากิ โอ้ยโดนแข้งขวาโอ้โหกระเด็นติดเชือกเลยครับ
แม่ ยัง ขยับเดินเข้าหาอยู่ครับโอคุวากิเน้นเตะครับ ส่วนเหนือเพชรก็รอบวกหมัดเจอหมัดของโอคุวากิครับขวาตรง
นี่ครับโอ้ออกหมัดน่ากลัวนะครับ เครื่องหมายการค้าอยู่แล้วนะครับเตะขาต่อยหมัดของเหนือเพชร โอโควิกิขยับเข้าไปครับออกแข้งซ้ายหน้า ไม่กล้านะครับโอ้ดักซ้ายเอาไว้นะครับ มีหมัดซ้ายหน้าคอยกระแทกเอาไว้ครับทำลายจังหวะของเหนือเพชรครับ ขยับเข้าไปโดนซ้ายครับนี่ครับโดนไปแล้วครับทางด้านของโอคุวากิครับ หล่นลงไปอย่างนี้นี่ต้องนับแน่นอนครับ
ก็นั่นแหละครับขอให้โดนครับหมัดของเหนือเพชรนี่หนักอยู่แล้วครับ มาแล้วครับได้มาหนึ่งนับแต่ว่า มันยังไม่จบแล้วครับเชื่อว่าน่าจะต้องมีอีกหลังจากนี้ครับแต่ว่าจะเป็นนับของใคร โอคุวากิก็เหมือนฟื้นเร็วนะขยับเดินเข้าหาต่อครับ มาแล้วครับ
คราวนี้ต้องชกละเอียดขึ้นแหละครับเหนือเพชรครับ อย่างน้อยนี่การตุนไว้หนึ่งนับนี่โอ้โหถือว่าแจ็คพอตแตกไปแล้วครับ ที่เหลือก็ ลุ้นครับ ลุ้นครับมาเตะขาไปนี่ครับจังหวะต่อยนี่มาแล้วครับหมดยกที่หนึ่งครับ
ก็ตุนไว้1นับสำหรับคนเหนือดวงครับ โอ้โหหลังจากนี้ยก2ยก3นี่จะต้องสนุกเข้มข้นมากกว่าเดิมแน่นอนครับเพราะว่าโอคุวากิก็ต้องเร่งเกมมากขึ้นครับเดี๋ยวดูช่วงพักยกทีมงานแก้เกมยังไง
ก็รับราชการทหารยศ10 เอกอยู่นะครับตอนนี้ทางด้านของเหนือเพชรครับ ดูภาพช้านะครับ เตะขาไปก่อนครับเหนือเพชร แข้งขวาเอียงกระเทเล่ไปเลยครับ ฮุกซ้ายเนี่ยครับเนี่ยครับ คือขอให้มันเป็นจังหวะที่มันเหมาะเหม็งนะครับ คือเหวี่ยงไปโดยธรรมชาติตามสัญชาตญาณแหละครับ จังหวะก้นจำเบ้าไปครับโอคุวากิ
ยกที่2ครับลุยกันต่อ มันก็ ไม่มีทางเลือกอื่นอยู่แล้วครับโอคุวากิ ต้องเปิดเกมให้เร็วขึ้นครับแล้วก็เอานับคืนให้ได้อันดับแรก
คือการเปิดเกมให้เร็วขึ้นโอกาสที่จะโดนสวนหงายท้องก็มีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่จังหวะ มันจะเป็นโชคของใครมากกว่าด้วยครับ เตะขามาบวกหมัดคืนครับ กรรมการมองว่าเป็นจังหวะเสียหลักนะครับแต่ว่านี่เป็นสัญญาณเตือนนะครับให้กับ ริวยะ โอคุวากิ
รอบวกอยู่แล้วครับเหนือเพชร ดูว่าขยับเข้าไปหาช่องเข้าทางยังไงครับโอคุวากิ ก็ คือก็เสียวหมัดของเหนือเพชรเหมือนกันครับไม่กล้าที่จะผีผามครับต้องเน้นต้องละเอียดครับ นี่ให้จังหวะเปิดหน้าแรกกันมันยัง ไม่ชัดครับจังหวะนี้
โอ้นี่ขู่ได้เลยนะครับหมัดของเหนือเพชรนี่ขู่ได้เลยครับทำให้โอคุวากิเองก็ไม่กล้าที่จะผีผาม พอไม่กล้าผีผามกล้ากลัวกลัวเก้ๆกังๆเนี่ยเวลามันก็เดินไปเรื่อยนะครับแล้วก็จะไปบีบตัวเองครับเนี่ยครับ เหนือเพชรโอ้วันนี้นี่ก็มาแบบมั่นใจนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเกมที่เขาถนัดอยู่แล้วครับมาแลกหมัดแบบนี้ครับสำหรับเหนือเพชร เตะขาครับ โอคุวากิโยกเข้าไป โยกเข้าไป รอจ้วงอยู่แล้วครับแต่ว่าหลบทันครับ
อาศัยประสบการณ์แล้วครับตอนนี้ครับ เตะขวาขึ้นก้านคอครับ ดำทิ้งไปเลยนะครับทางด้านของเหนือเพชร สะบัดคอเล็กน้อยครับ เดินเดินหยุดหยุดไม่ได้นะครับโอคุวากิครับเพราะว่าเกมมันบีบแล้วครับโอ้โดนซ้ายครับ อ้าวแล้วยังไงครับขึ้นมาโอ้โหโดนซ้ายหน้านะครับทางด้านของเหนือเพชรโดนขึ้นบ้านขายังแกว่งอยู่เลยครับ ขายังแกว่งอยู่เลยครับเหนือเพชรครับ
โอ้โหไป
เอาละครับ
เอาละครับแหมจะ ฟื้นขึ้นมาไหวไหมครับหรือว่า จะปิดเกมได้ครับสำหรับโอคุวากิครับ
กรรมการเตือนนะครับสั่งหยุดต้องหยุดนะครับเตะขาครับโอคุวากิ โดนซ้ายอีกแล้วครับแล้วก็โดนขวาครับพยายามบวกคืนครับอ้าวแล้วมาโอ้ยมาลุมมาตุ้มกันอยู่ครับคุณผู้ชมครับคือบวกกันแบบนี้นี่เหมือนสาดน้ำเข้าหากันแหละครับ
เหนือเพชรก็ยังดูเมาๆอยู่นะครับยังไม่ฟื้นดีครับแต่ว่าพยายามบวกสู้ครับโอ้โหคนละนับแล้วครับ หลังจากนี้เริ่มกันใหม่ครับ ดูครับจังหวะการคอครับโอ้โห
โอ้โห โอหลับสนิทเลยครับทางด้านของเหนือเพชรครับ โอ้โห เรียกว่าฉกฉวยจังหวะได้ดีมากๆนะครับคือเหนือเพชรเองก็ สติก็คงจะไม่แบบกลับมา 100% นะครับเพราะว่าดูยังเมาๆอยู่ครับ แต่ว่าสัญชาตญาณของเขานี่คือพยายามบวกพยายามตอบโต้ครับ
โอ้โห
โอ้ม้วนตามแข้งเลยครับ
นี่ฮะกลับมาได้ครับโดนนับก่อนครับในยกแรกยก2มาได้นับคืนแล้วก็ปิดเกมด้วยก้านคอครับเด็ดขาดจริงๆนี่ครับ ริวยะ โอคุวากิครับจากญี่ปุ่นครับเปิดตัวครั้งแรกได้อย่างสวยงามครับในรายการวันลุมพินี ทำเสียวก่อนเลยครับแต่ว่าด้วยความที่เขาก็สภาพร่างกายครับ คือโดนนับแล้วฟื้นขึ้นมาเร็วครับนี่คือนับที่เขา ได้นะครับ ต้นยกที่2ครับ
ครับเป็นฮุกซ้ายครับ แล้วก็จากนั้นมาแลกหมัดกันครับ และดูแค่นี้ครับโอ้โห เรียกว่าคอนี่ลงม้วนลงตามแข้ง
ดูครับไม่ต้องนับแล้วครับ หน้าคว่ำลงพื้นครับแบบนี้
เนี่ยครับ แข้งจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหเต็มแข้ง
เต็มอย่างนี้เต็มแข้งครับ โอ้โห
Ladies and gentlemen, after 2 minutes and 22 seconds in the second round, your referee has called a stop to this contest. Your winner, by way of knockout, Ryoya Okuwaki!
ริวยะ โอคุวากิครับ นักชกแดนซามูไรครับ
ก็เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์เลยครับแล้วก็ลุ้นโบนัสกันหน่อยครับ
Ryuya Okuwaki, tough first round there. You got caught. Talk to us about what was going through your mind when you got hit with that big shot.
1ラウンド目苦戦して1回ダウン取られたんですけど、ダウン取られた時は何考えてたんでしょうか。
ก็ ยกแรกเนี่ยเขาโดนไปก่อนนะครับ แล้วก็กลับ คืนมาชนะในยกที่ 2ได้ครับ
ダウン取られた時は
ก็รู้สึกไงบ้างครับ
ダウン取られたって考えました。ダウン取られた時はもう冷静に行こうと思って、でも全然効いてないんで、もうダウンしたと思ってないです。
On the first round, he took me one down, but during that moment, I didn't think that I was took the down. It was not that effective, so I had to be calm and come back.
Well, you were calm. You did come back. You started chopping the legs. You went back to your game plan, but then you pulled out that head kick. What was going through your mind when you set up that head kick, and why did you choose that over the hands?
そして戻ってきた時にまた冷静に戻ってゲームプラン通りに戦ってきたんですけど、ローキックからゲームプランをハイキックに切り替えた理由として何かありましたか？
まあ、ずっと練習してきたローを効かせてハイキック、セコンドの声が聞こえてハイキックを当てられることができました。
I've been training a lot of low kick. I've been making that effective in this fight. But I've heard a voice from my corner man that do the high kick, and then that went very well.
ก็
Well, who's your corner man?
สำหรับแนวคิดในการเตะ
That guy. You definitely hit that on the head right there.
หัวของ เขาครับก็คือเขาเตะล่างมาตลอดนะครับแล้ว
Sugoi. Gambatte. Now,
สำหรับยก 1ยก
I'm hearing a voice too.
2 เนี่ยแล้ว
You know what my voice says?
ได้ยินเสียง โค้ชครับ
My voice says 350,000 baht
ก็เลยเตะหัวและ นี่ครับ มาแล้วครับโบนัสแรกฮะ
from Chatri Sityodtong.
またミッチさんから、チャートリーさんから35万バーツです。
チャトリさん、ありがとうございます。お金大切に使います。
Thank you very much, Mr. Trashi. I will use this money wisely.
Ah, we got another atom weight here on One Friday Fights. Time to make some noise for your winner.
ยินดีกับริวยะ โอคุวากิ ด้วยนะครับ
Come on, get loud for Ryuya
เปิดตัวได้อย่างระทึกครับเพราะว่าโดนนับก่อน และแต่กลับมาได้ครับพร้อมคว้าโบนัสด้วยครับ
Okuwaki!
ก้านคอส่วนใหญ่จะไม่พลาดนะครับโบนัส ในวันนี้ก็ เป็นวันของเขาครับเปิดตัวได้สวยครับ เนี่ยครับโดนกำปั้นไปก่อนนะครับฮุกซ้ายแล้วมาได้ซ้ายคืนครับ คือโดนนับแปดด้วยซ้ายก็มาเอาซ้ายคืนแล้วก็มาหวดด้วยแข้งครับโอ้โหเขาเต็มกกหูเลยนะครับแต่ว่าด้วยความหนักความแรงครับคุณผู้ชมครับม้วนลงตามแข้งเลยครับ หลับสนิทครับพักผ่อนตามอัธยาศัยอีกหนึ่งคนครับทางด้านของเหนือเพชรกีฬาสปอร์ต